17:45 นาทีนะครับมีเรื่องราวของ power bank ซึ่งเข้าใจว่าท่านผู้ฟังผมคงไม่ต้องแปลเป็นไทยนะเพราะแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยของราชบัณฑิตไปอาจจะยิ่งงงหนักเข้าไปอีกนะครับ power bank ก็ตรงตัวนะครับตอนนี้สมอ.ก็เตรียมที่จะออกมาตรการมาควบคุมผู้ผลิตแล้วก็ผู้ขายแล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเพราะว่ามีหลายกรณีที่อาจจะนำไปใช้แล้วมีการระเบิดบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวันชัยพนมชัยในฐานะเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวันชัยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับที่มาที่ไปของการที่จะขอขึ้นทะเบียนนี่คืออะไรครับคุณวันชัยครับ
ก็สืบเรื่องมาจากที่ท่านว่าเมื่อกี้นะฮะคือตัว power bank เนี่ยหลังๆมันก็มีเรื่องราวที่ว่ามันใช้แล้วมันระเบิด
ใช่น่ากลัวนะ
มันลุกไหม้ติดไฟเองก็มีเวลาเราชาร์จ
ครับ
แล้วมันก็เป็นอันตรายกับคนใช้
ครับ
ประชาชนก็ร้องมาเยอะว่าทำไมไม่มี ใครมาดูแลอะไรสักที
ครับ
แล้วเราเห็นว่านี่เป็นหน้าที่ของสมอ.อยู่แล้วในการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันส่งผลเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
ฮะ
เราก็เลยขอบอร์ดสมอ.ว่ากำหนดเป็นมาตรฐานบังคับซะเลย
ครับ
ก็คือใครจะทำหรือนำเข้าโดยเสรีไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ต้องได้รับใบอนุญาตก่อนถึงจะทำหรือเอาเข้ามาขายได้
อ๋อใช่เพราะทุกวันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้ของดีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าราคาถูกเนี่ยเข้าไปในออนไลน์นี่เพียบเลยนะฮะ
ครับ
<laughs>
ใช่
ซึ่งอันนี้เราทางสมอ.ก็ไม่ได้เข้าไปดูแลตรงนี้เพราะไปไม่ถึง
เพราะกฎหมายยังไม่ให้อำนาจตรงนั้น
กฎหมายไม่ให้ นี่คือที่มาที่ไปแหละว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคืออะไรฮะ
ก็สมมติว่าอย่างตอนเนี้ยกฎหมายจะมีผลบังคับวันที่ 16 พฤศจิกายน 63
ครับปีนี้
นะครับ พอถึงวันนั้นปุ๊บเนี่ย power bank ที่ไม่มีเครื่องหมายมก.ก็คือยังไม่ได้มาตรฐานยังไม่ได้ใบอนุญาตเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็ไม่ให้ขายไม่ให้นำเข้าไม่ให้ทำแล้ว
ขายไม่ได้นำเข้าไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทำเองก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับใช่ฮะ
ก็แปลว่าจะสั่งออนไลน์มาก็ไม่ได้ถ้าเจอก็มีความผิดแหละ
ถูกใช่ครับ
อ๋อครับอะไรอย่างนี้ถ้าผู้ผลิตเขาว่าไงในเมืองไทย
เขาก็ไม่ว่าไงก็ต้องมีหน้าที่ทำตามกฎหมายก็อย่างมากก็มาขอแล้วก็เอาตัวอย่างไปตรวจถ้าไม่ได้ก็ปรับปรุงจนกว่าของจะดีและได้มาตรฐาน
ครับ ครับอันนี้ต้องถามเป็นความรู้นะคุณวันชัยผมไม่รู้หรอก power bank เนี่ยไอ้วงจรข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามันเกิดจะเกิดเหตุขึ้นมามันจะเกิดได้ยังไงฮะ
ก็ข้างในมันก็จะคล้ายๆเป็น
เป็นแบตเตอรี่ไหม
คล้ายๆเซลล์กับแบตเตอรี่คล้ายๆอย่างนั้นใช่แต่จะย่อส่วนที่จำลองลงมา
ฮะครับแล้วก็ ครับ
แล้วเวลาเราใช้เนี่ยบางทีถ้าเซลล์หรือตัวเชื่อมต่อ ภายในเนี่ยมันไม่ดี
ครับ
มันก็จะช็อตมั่งลัดวงจรมั่ง
อ๋อ
หรือมันทำให้เกิดความร้อนร้อนนานๆสะสมก็จะไหม้ลุกติดเองอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับมันก็คล้ายๆกับไฟบ้านเหมือนกันนะฟังดูแล้ว
ครับใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะมีลัดวงจรมีอะไรแต่มีอะไรเพียงแต่ว่ามันก็อยู่ในขอบเขตของมันก็คือที่ตัวมันนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าระหว่างที่รอเนี่ยตอนนี้เดือนนี้เดือนมิถุนายนรอให้
ครับใช่ครับ ครับ
มาตรฐานออกมา มีคำแนะนำไหมฮะวิธีการใช้ควรจะใช้ยังไงให้ปลอดภัยฮะ
ก็คำแนะนำมีก็คือปกติเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะฮะ
ครับ
power bank ก็เป็นหนึ่งในเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปก็
ครับ
ปกติแล้วก็ไม่ควรใช้อยู่ในที่ที่มันเปียกหรือชื้น
อืม
หรือเนื่องจาก power bank ตัวเองอ่ะมันมีความร้อนอยู่ในตัวมันนิดๆอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่ควรจะไปวางอยู่ในที่มันมีความร้อนอย่างเช่น
อ๋อ กลางแดด
ไปทิ้งไว้ในรถยนต์ตากแดดหรืออะไรเงี้ย
ฮะ
บางทีมันเกิดองค์ประกอบพร้อมทุกอย่างมันก็อาจจะลุกขึ้นมาอะไรกันได้ถ้าของไม่ดีไม่ได้มาตรฐานนะ
อ๋อ ครับหมายความว่าถ้าเป็นตัว power bank อย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้ให้เขาทำงานไม่ได้มีการเชื่อมต่อโทรศัพท์วางไว้ในรถได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่แนะนำอ่ะ
เอาไม่ได้เหรอไม่ควรเหรออ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็เป็นเซลล์ไฟฟ้าอยู่ในตัวมันไงฮะ
ครับครับ
แล้วเราเมื่อเราให้ความร้อนไปให้ความร้อนไปคือแสงแดดความร้อนที่ลงมาที่รถนะฮะ
อ๋อ
มันก็อาจจะมีปฏิกิริยาของตัวมันเองไง
โอ้ครับนี่ผมวางไว้ทุกวันเลยเดี๋ยวต้องเก็บแล้วไม่ไป <laughs> ไม่
ครับ
เพราะคิดว่ามันไม่ได้ทำงานมันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ปรากฏมีปัญหานะฮะ
ครับ
อืมครับเอาแล้วถ้าอย่างบางคนเอาไปวางไว้แล้วก็เอาอะไรทับไว้ตลอดอย่างนี้เป็นต้นมันมีปัญหาไหม วางของทับไว้
ถ้ามันไม่ได้เกิดความร้อนแต่ตัวที่ทับไม่ได้สะสมความร้อนก็ไม่มี
อืมครับ
นะครับแล้วก็ผมก็เรียนนี่คือ มันไม่เกิดง่ายโดยเฉพาะถ้า
อ่า
power bank ที่มันดีได้มาตรฐานนะฮะ
ครับ
ถ้าจะใช้งานแบบ ไม่ค่อยระวังมันก็ไม่เป็นอะไร
อืม
แต่ปัญหาที่ผ่านมา power bank ตัวมันไม่ได้มาตรฐานในตัวมันอยู่แล้วไง
เราไม่รู้ไงผู้บริโภค
คือ ใช่ใช่ถูกมันพร้อมจะเกิดเรื่องตลอดเวลาแค่นิดเดียวมันก็พร้อมจะไหม้พร้อมจะลุกไฟอะไรเงี้ย
อ่า ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าที่มามาจากไหนบริษัทไหนผลิตอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถูกโดยเฉพาะสินค้าที่
จะไปเรียกร้องความรับผิดชอบอืม
นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านและขายราคาถูกผิดปกติ
ครับ
พวกนี้อันตรายมาก
อ๋อครับอ่ะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะออกข้อบังคับตรงนี้มันต้องไปเริ่มจากไหนฮะ
ก็เมื่อ เริ่มจากบอร์ดสบเห็นว่าสมควรดูแลสินค้านี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ขอเขาอนุมัติให้บังคับใช่ไหมฮะ
สมควรแล้ว ครับ อ่าครับ
พอก็ อนุมัติให้บังคับก็ไปประชาพิจารณ์เพราะว่ากรณีนี้มันเหมือนเป็นการรอนสิทธิ์ผู้ทำหรือผู้นำเข้านิดๆว่าถ้าเราจะบังคับใครขัดข้อง
ครับ อ่า ใช่ใช่
ถ้าทำต้องทำตามนี้ตามมาตรฐานที่เราประกาศ
ครับ ครับ
ก็ผ่านกระบวนการนั้นมาเรียบร้อย ก็ไม่มีใครติดขัดอะไร
อืม
พอผ่านกระบวนการเสร็จเราก็ เอาไปประกาศราชกิจจาว่าประเทศไทยมีกฎหมายตัวนี้พรบตัวนี้และมาตรฐานตัวนี้ที่บังคับแล้ว
อ่า อ่าครับ
แล้วก็ ประกาศราชกิจจาไปเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
อืม
แล้วให้ทุกคนเตรียมตัว150วัน
150 วันครับ
ก็คืออีก5 เดือนก็คือวันที่16พฤศจิกายนที่ผมเรียนเมื่อกี้
อ่าครับ16พฤศจิกา
ครับ
ครับเตรียมตัวก็คือว่าใครที่เป็นฝ่ายผลิตก็เตรียม ขอมาตรฐานต้องมาขอกับสมอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมาขอแล้วก็เอาตัวอย่างไปทดสอบมันอาจจะใช้เวลานิดนึงกว่าจะทดสอบเลยอาจจะ2 เดือน2 เดือนเศษเนี่ย
อ๋อ ก็ต้องรีบมาแล้วทีนี้เราจะดูมันจะมีหลักการยังไงจะดูว่ามันปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรยังไงเนี่ย
ห้องแลบก็จะมีวิธีทดสอบตามมาตรฐานที่เราประกาศนะ
อ๋อครับครับครับ
ตกกระแทกแล้ว ลุกไหมไฟช็อตไหม
ครับ
วางในที่ที่ว่าแวดล้อมมันไม่ค่อยดีนะ
มีปัญหาไหม
เกิดลัดวงจรประชาประมาณนั้นนะครับ
อ๋อครับคืออันนี้เป็นการทดลองในห้องแลบนะ
ครับใช่เป็นการทดสอบในห้องแลบนะ
ครับ โดยวิธีการก็คือเราจะไปสุ่มมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือให้ผู้ทำหรือผู้นำเข้าเอาตัวอย่างมาแล้วเราก็จะสุ่ม
ครับ
ไปทดสอบ
อ๋อสุ่มจากตัวอย่างแสดงว่าเขาต้องเอาตัวอย่างมาเยอะหน่อยแล้วเราก็เลือกเอาว่าจะเอาอันไหนไปแล้วแต่เราเลย
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
นะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าไปเจอเข้าเกิดมีปัญหาปั๊บยังไงต่อ
คือในช่วงนี้สมมุติว่าถ้าเข้ามาเราสุ่มตัวอย่างแล้วไปทดสอบแล้วไม่ผ่านใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ออกใบอนุญาตให้เขาแล้วก็แนะนำให้เขาไปปรับปรุงใหม่ว่าตกรายการนี้
อ๋อมีคำแนะนำนะ อ่า
ไปแก้ไขตรงนั้นตรงนี้
ครับอย่างเช่นว่าเกิดวางตากแดดไว้5 นาทีมีไฟไหม้อย่างนี้อ่ะคุณต้องกลับไปแก้เลย
ใช่แผงวงจรคุณอาจจะไม่ดีเซลล์ของคุณอาจจะ
จะทำยังไงก็ได้
ไม่ อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อันนี้เราก็พูดง่ายว่าก็พยายามจะช่วยเขาอะไรเพียงแต่ว่าเขาต้องทำให้มันได้มาตรฐานเท่านั้นเองนะฮะเข้าใจตรงกัน นะครับทีนี้ในส่วนของผู้นำเข้าออนไลน์แหละตรงๆเลยจุดโหว่มันอยู่นี่แหละ
ครับใช่ครับ ครับ ออนไลน์ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าออนไลน์เราไม่มีจุดโหว่นะเพราะสมอเข้าไปกำกับ ผมกล้าพูดได้ว่า 80-90% แล้วร้านค้าออนไลน์ที่ขายของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมาตรฐานบังคับอื่นๆมาก่อนหน้านี้นะฮะ
นะฮะ อ่าฮะครับ
เราก็จับเซ็น MOU หมดแล้วว่าถ้าร้านค้าออนไลน์ใดขายของที่เราควบคุมแล้วไม่มีมก.
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบ
หมายถึงตัว อะไรนะตัวตลาดใช่ไหมฮะหรือยังไง
ครับก็คือร้านค้าออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ร้านใหญ่ๆ
อ่าอ่า
ที่ขายของเยอะๆในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
อันนั้นไม่มีปัญหาอันนั้นไม่มีปัญหาเข้าใจได้
เรา ครับ ครับ
ครับแต่ประเภทที่ว่าไปเอามาเองซื้อมาเองขายเองอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
อันนี้เป็นช่องที่สมก็ต้องเรียนว่าเรายังไปดูไม่ถึงจริงๆประเภทแบบ
อ่านี่แหละ
ไปหิ้วกันมาเอง
อ่าใช่
หรือไปซื้อกับพวกคนที่ไม่มีร้านค้า
ครับ
แอบอะไรกันอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นมีคนชี้ช่องแล้วเราตามไปแล้วก็จับ
อ๋อเพราะว่าราคามันจะต่างกันเยอะนะไอ้ตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
คือเหตุปัจจัยแห่งการยั่วยวนให้ซื้อเขาเนี่ย <laughs> แต่ก็เราก็ลืมนึกไปว่าเอ๊ะไม่มีมาตรฐานหรือเปล่าซึ่งเราก็ตรวจสอบลำบากด้วยเพราะเราไม่รู้
ใช่ครับ ครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นจะทำยังไงกับกลุ่มนี้ดีฮะ
ก็ถ้ากลุ่มนี้มันกลุ่มน้อย
ต้องรอคนชี้ช่องใช่ไหมอืม
นะครับ ใช่แต่ถ้ามันมีคนชี้เบาะแสหรือแจ้งมาเราก็สืบเข้าไป ก็ซื้อบ้างไปขยายผลบ้างแล้วเราก็ตามไปจับจนถึงแหล่งมันแหละฮะ
ครับ อ่าครับซึ่งถ้าจับได้มีความผิดยังไงครับ
ถ้าจับได้กรณีแอบนำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะก็
ใช่ครับ
จะมีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน2 ล้านบาท
ครับ หรือทั้งจำทั้งปรับไหมฮะ
ใช่หรือทำจำทั้งปรับ
อันนี้คือต่างกรรมต่างวาระหรือเปล่าต่อชิ้น หรือยังไง ชิ้นละ
ต่อครั้งต่อครั้งต่อ
ต่อครั้ง
shipment หรือต่อครั้งที่นำเข้า
อ๋อไม่ได้นับเป็นชิ้นนะ
ครับ
นับเป็นชิ้นละตายเลยเอาเข้ามา100ชิ้นนี่คุณคูณ100ไปเลยอ่ะกี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป
ต่อครั้งที่นำเข้า ไม่ใช่จำนวนครั้งที่นำเข้าถึงจะเรียกว่าอีกกรัมหนึ่ง
จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเอาละเพราะฉะนั้นระหว่างนี้คุณบรรชัยมีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่อาจจำเป็นต้องใช้ power bank แล้วก็กำลังคิดว่าจะหาซื้อสักอันสองอันเนี่ยฮะ
ก็สำหรับคนที่จะซื้อ power bank ก็ดูนิดนึงนะว่า
ครับ
ถ้า power bank ที่มันมี ความสามารถสูงๆมีความจุเยอะๆ
อืม
แล้วราคามันถูกผิดปกติเนี่ยท่านก็ต้องระวังนิดนึงว่ามันคุณภาพมันอาจจะไม่ดี
มันระเบิดดีๆเลยเนี่ย
นะครับ ใช่ฮะ
ความจุสูงๆ
หรือถ้าท่านไม่รีบร้อนนักแล้วก็มีของเก่าใช้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ท่านรอ 16 พฤศจิกายน 63 ประเทศไทยก็จะมี
ครับ
power bank ที่ดีเพราะมันได้มอก.แล้วท่านซื้อของที่มีมอก.ปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับ อ๋อครับเอ๊ะผมถามนิดนึงถ้าสมมุติมันเกิดพังแล้วเนี่ยเราจะไปทำยังไงได้ฮะ
พังแล้วใช่ไหม
ใช่ไปทิ้งขยะที่ไหนอะ
ไม่ใช่อ่ะจริงๆคืออย่างเงี้ยถ้าโรงงานเนี่ยทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องวัตถุอันตรายมัน
ใช่ใช่
แต่สำหรับชาวบ้านเนี่ยประเทศไทยเรากฎหมายเรื่องการกำจัดซากอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
มันยังไม่เรียบร้อยดี
ยังไม่มี อืมอืมอืม
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ ทิ้งกันตามสภาพ
อ๋อ
ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดมันมีร้านที่เขาอาจจะวางกล่องเอาไว้ว่ารับทิ้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันนั้นได้
อันนี้ดีเลยเพราะเขาคงเอาไปกำจัดถูกต้องหรือเขาอาจจะไปแยกเอาของที่มีคุณค่าอะไรของเขาออกไปใช้ประโยชน์
อ๋อโอเค ครับ
อันนั้นก็โอเคครับ
เนี่ยโนเกีย3310ผมไม่รู้จะไว้ไหนเนี่ย <laughs> ป่านนี้
ครับ
เป็นขยะไปแล้วยังไม่รู้ทิ้งไหนเลย เอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะคุณวันชัยโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวันชัยพนมชัยนะครับเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.ท่านผู้ฟังต้องไปทิ้งตามร้านที่เขามีบอกนะฮะน่าจะเป็นตามถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นร้านขายเครื่องไฟฟ้าแล้วก็ตามห้างบางแห่งก็มีเขาจะเขียนได้เลยว่า
สวัสดีครับ
สำหรับทิ้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรทำนองนี้จะเป็นโทรศัพท์เป็นแบตเตอรี่มือถือหรือนี่แหละ power bank ที่ใช้การไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ลองไปหาดูแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนบ้างนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการไปทำลายสิ่งแวดล้อมอย่าง น่าเกลียดน่ากลัวทีเดียว